สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะ วันนี้นะคะบีก็จะพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศการทำงานของบีเนาะวันนี้ก็คือ day one ของบีนะคะทุกคนค่ะนะคะเห็นไหมคะเมื่อวานนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วว่ามันดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เริ่มสวยแล้วเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก กลุ่มนึงนะคะที่ไม่ใช่กลุ่มของบีเนาะ ก็จัดแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ขายเครื่องดื่มนะคะเป็นเกี่ยวกับพวกไวน์เนาะแล้วก็ของหวานเนาะเอ้ย แล้วก็หันมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอย่างนี้นะคะ ฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นก็คือ อ่ากลุ่มของเรานะคะทุกคน แล้วก็ นู่นค่ะ เป็นประมาณนู้นนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะตรงนี้ ข้างนอกนี่คือจัดสวยมากเลยค่ะ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวบีจะพาทุกคนเดินไปดูฝั่งนี้กัน แล้วก็ ร้านของเรานะคะ มีอยู่สามร้านนะคะ บริษัทนี้ชื่อ Relish นะคะทุกคนค่ะ ก็อันนี้จะเป็นของอีกบริษัทหนึ่งเนาะ แต่เขาขอมาร่วมด้วยก็เลย เอ่อ ก็เลยจัดมาเป็นสี่ สี่ช่องนะคะ ก็ ให้เขาไปช่องหนึ่งเนาะ แล้วก็มีสามช่องตรงนี้นะคะทุกคน ของบีก็จะขาย ตรงนู้นเลยค่ะ สีเขียวๆนั่นนะคะ ชื่อรับนะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับปั๊บนะคะทุกคนค่ะ แต่จะมีเนื้อลามเนาะ แล้วก็เนื้อไก่ แล้วก็ อ่า อะไรล่ะ เป็นของมังสวิรัตินะคะ หรือว่าพวกกินเจนะคะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นร้านหนังสือนะคะ แขกสามารถเข้าไปร้านหนังสือได้นะคะ แล้วก็ทานอาหารแล้วก็มานั่งตรงโต๊ะได้เลยนะคะ แต่บีพาไปดูข้างใน ส่วนของบีเนาะ ส่วนของ นั่นคือกระเป๋าบีนะคะทุกคน ก็ตรงนั้นก็จะเป็นส่วนเครื่องปรุงต่างๆของบีนะคะ ตอนนั้นก็คือที่ของบีทำงานนะคะ ค่ะเวลาที่บีผ่าครึ่งเสร็จแล้วนะคะบีก็จะเอาไปใส่ไว้ในกล่องนี้นะคะเดี๋ยวบีจะให้ดูเนาะว่า ใส่ยังไงนะคะบีก็จะวางให้เป็นระเบียบนะคะทุกคนค่ะก็จะวางให้เป็นระเบียบเนาะเพราะว่าเวลามันเต็มนะคะบีก็จะปิดฝาเนาะแล้วก็ แบบว่าไม่ให้มันแห้งเกินไปนะคะให้มันยังเก็บความนุ่มของมันอยู่นะคะ แล้วก็นี่นะคะที่บีกำลังทำอยู่นะคะทุกคนเราบีให้ดูบรรยากาศด้านข้างด้วยนะคะ นู่นค่ะนู่นพี่ทอมนู่นก็เชนนะคะ แล้วก็ บรรยากาศด้านในนะคะ มาดูกันว่าพี่ทอมทำอะไรกันนะคะ อันนี้หรือเปล่านะ มันจะเป็นน้ำซุปเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็น้ำร้อน ใช่ไหม มีถั่วด้วย
The boxes are different sizes.
อันนี้ก็ เป็นซุปนะคะที่พี่ทำเมื่อวานนะคะทุกคนค่ะที่ว่าบียืนถือเครื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ อันนี้อันนึงค่ะเป็นเคอรี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
Handmade, eh?
What are you doing tonight?
Uh, rice.
Rice. Cook rice.
No.
อันนี้ค่ะ พี่ทอมกำลังจะ หุงข้าวนะคะ ต้มข้าว หุงข้าว แต่ว่า
Easy cook.
Easy cook แบบทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะใส่ไปลงไปในนี้นะคะทุกคน ก็จะออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ ดูบรรยากาศด้านนู้นค่ะมาดูด้านนี้นะคะบีชอบนี้มากเลย jack potato นะคะทุกคนค่ะ jack potato ก็คือ อ่า เราจะเอามาเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนคล้ายๆกับเผาอะค่ะ นึ่งหรือไม่ใช่นึ่งค่ะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบอบอบเผานะคะ ให้เปลือกด้านนอกมันแข็งเนาะแบบว่า อ่ากรอบๆนิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่กรอบหรอกค่ะ แต่ว่ามันอาจจะแข็งแล้วก็ ด้านในนี่คืออร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือโยเกิร์ตนะคะ ค่ะแล้วก็ข้างในนี้นะคะจะมี แตงจะมีแตงกวานะคะหั่นเนาะแล้วก็จะมีผงผงมิ้นท์นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตเนาะโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้ก็จะเป็นมิ้นท์นะคะ หั่นละเอียดค่ะ อันนี้ก็คือส่วนที่บีทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนบีก็จะเอามาใส่ทับอย่างเงี้ยเนาะใส่กล่องอย่างนี้นะคะแล้วก็เก็บไว้ไปเก็บในช่องฟรีซได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้บีพาเดินออกมาดูข้างหลังนะคะ ตอนแรกเนาะตอนนี้มันยังปิดอยู่นะคะตอนแรกบีคิดว่าบีจะได้ใช้ตรงนี้ <laughs> ของคนป่วยกับเด็กนะคะ แต่ว่าวันนี้เปิดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคือ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะตรงนู้น นู่นวันนู่น อันสุดท้ายของผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีไอ้ท่อนี้อีกแล้ว กล่องกล่องตรงนี้นะคะ ก็คือเข้าได้เหมือนกันนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศด้านหลังนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะเราก็ แล้วก็จะเอาป้ายโฆษณาค่ะมากั้นเป็นอย่างนี้เนาะ นู่นค่ะ เมื่อวานนี้ฝั่งนู้นคืออีกบริษัทหนึ่งเนาะเขาก็กั้นกันไว้ละ คือห้ามไปแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกันตรงนี้ จะยืนคุยกันค่ะ เอาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ คนบีรู้ว่าบีโรคจิตเนาะแบบว่า <laughs> ชอบพามาดูห้องน้ำแต่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าบีคิดว่ามันแตกต่างจากเมืองไทยแล้วนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเราก็ บีไม่รู้ว่ามีอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบีไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนบีจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ เขาก็จะมีทัศนศึกษานะ แบบว่าพาเด็กๆมา ชมนิทรรศการหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นด้านของ เคอรี่นะคะ อันนี้ตอนนี้ก็จะใส่ชิปนะคะ หรือว่าบ้านเราคือเฟรนช์ฟรายแต่มันจะใหญ่ๆกว่าเนาะ แล้วเราก็จะมีเคอรี่ เคอรี่คือซอส เอ่อ ซุปนะคะทุกคนคะ ที่นี่เขาจะนิยมกินแบบ มีชิปแล้วก็มีซุปนะคะ แบบว่าราดหน้าเนาะอร่อยนะคะ แล้วก็นี่ มีแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็มาดูด้านบนกันค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ ฝั่งด้านของบีนะคะ ตู้เย็นพังค่ะ ตู้ของบีด้านนี้นะคะ คือมันไม่ติดนะคะ แต่ว่าข้างบนนี่คือยังใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนคะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่ ทำความร้อนนะคะ ทุกคนคะว่าเวลาที่เราทำ อ่าจัดใส่จานเสร็จแล้ว ถ้ามันจะถ้าสมมติว่ามันจะ ยุ่งๆนะคะ ถ้าลูกค้ามีลูกค้าเยอะเราก็จะใส่ถ้วยมาแล้วก็มาวาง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 ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูด้านนอกเนาะ นี่คุณครูกับเด็กๆนะคะ ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นนะคะ จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ นู้นนะคะ เดี๋ยวบีจะพามาเดินเดินมาดูอีกช่องหนึ่งนะคะ นี่เห็นเด็กๆเยอะไหมคะ เด็กๆเยอะมากเลยค่ะ ด้านนอกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะคะทุกคน เอ้ยเก้าโมงครึ่งค่ะ ขออภัยค่ะ ก็นี่นะคะ เด็กๆมาเยอะมากเลยค่ะ เราบีจะพาไปเดินไปดูฝั่งทางนี้บ้าง แต่คงจะไม่เดินไปนะคะ นี่ เป็นฝั่งด้าน Coffee Shop นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีอ่า hot drink นะคะ ก็คือ เครื่องดื่มร้อนๆนะคะ ทุกคนบีจะพามาดูอาหารของบีกันนะคะ ที่บีจะเสิร์ฟอันนี้เนาะ อันนี้ก็คือเนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะเนาะ ก็จะมีใน wrap ของเรานะคะ ก็จะมีในกับปั๊บเนาะ แล้วก็ทั้งหมดจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวบีก็จะโชว์ให้เพื่อนๆ โอเค
You can put maybe four.
Four yeah
And I'll get some tongs for them now.
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นของอ่ากินของของคนกินเจนะคะ ที่ไม่กินเนื้อเนาะ จะเป็นแบบเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนลูกชิ้นเนาะ แต่ว่าจะเป็นผักทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ มาตรงนี้ต่อค่ะ That's okay.
Yeah, you have. You can go to the bee if you want.
แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
Lamb?
Yeah. อันนี้อันนี้เชนเชนนะคะเชนเชน say hi.
Hi.
แล้วก็เชนโชว์ให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ
Like that.
เย้แล้วก็มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องทำนะคะหนึ่งอย่างนะคะ Look nice. Yeah. แล้วก็มาดูอันนี้กัน อันนี้เขียนเป็นชื่อไทยเลยนะคะ กลัวลืมเนาะ อันนี้ก็คือ ส่วนตัวนี้คือซอสใส่ไก่นะคะ ในอันนี้ก็คือไก่ <laughs> ตลกอะแล้วก็อันนี้ก็คือ ใส่ของคนกินเจนะคะ เป็น sweet chili sauce นะคะ ก็คือน้ำพริกหวานนั่นแหละ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์ของบีนะคะทุกคน นี่ส่วนนี้ก็คือไก่นะคะ พูดลิ้นรัวนนิดนึงค่ะ อันนี้คือไก่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็มาวางตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือไก่ของเราค่ะ ของที่ว่าพี่ต้องขายวันนี้นะคะ อันนี้ลองกินของพี่ทอมนะคะ
Aren't they?
ใช่ไหม
You don't really like these, do you?
No, I'm not really like. ไก่นะคะ
Eat one now before you're sick of them.
อืม I'm gonna think about that.
Mm-hmm.
ทุกคนค่ะเรามาต่อกันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้าวนะคะ ข้าวสลัดนะคะ อันนี้ก็คือ เห็นไหมสวยเนาะ น่ากินเนาะ นู่นเดี๋ยวไปพาไปเดินไปดูนู้น อันนี้ก็จะเป็น jack potato นะคะ คือที่ว่าบิโชว์เพื่อนๆไปช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะคะ ทุกคนบีจะพาทุกคนเดินมาดูช่องนี้นะคะ เชนอีกแล้วค่ะ Hi.
To who, B?
Huh?
Yeah, but she needs them.
What? I'm good, thank you. How are you? Yesterday. <laughs> Yeah, yesterday.
Here, were you here? Have you been doing lots of prep for this?
แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน ทุกคนมาเริ่มใหม่เนาะ เมื่อกี้คนยืนอยู่เยอะนะคะ นี่ทั้งหมดที่จะออกมาเป็นเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นอาหารอินเดียนะคะ ข้างในข้างในตรงนี้ก็จะมีเคอรี่นะคะ ก็เป็น chicken curry เนาะ ก็จะเป็นพี่ก็เรียกเรียกไม่ถูกอะ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น wrap เหมือนแป้งกับปั๊บอะค่ะ แล้วก็เป็นตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น chicken curry เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาจะมีอันนี้ที่บีทำเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เป็นโยเกิร์ตนะคะ ผสมกับมิ้นท์แล้วก็ cucumber นะคะอ่าแตงกวากับข้าว ประมาณนี้นะคะ
Oh yeah, could I get one of the San Pellegrino, please? Uh,
Sixteen pounds just on that one there.
You've got oh, perfect, you've got the lamb.
Lamb.
Yeah.
I forgot to bring that one over.
Um, Either of these.
Orange, the red one, of course.
Sorry, can I help?
Hello, uh, could I have one of the southern fried chips?
The southern fried chicken chips? Yeah, of course. Anything else at all?
Uh, no, thank you.
There's nine pounds on this one here, please. Just the chicken and chips. Is that is the chicken and chips coming here or is it going somewhere else? Do you know? It's your just wrap.
I cannot finish it.
Me? I've got two on. I've got. Yeah, that hasn't gone through. Just look on the top there.
It says insert, so maybe.
You tap and you can insert. So maybe try tap again and see if maybe it is an insert. Did you got contact us? Maybe insert.
Should be insert.
Insert.
Ah.
Cutlery and everything.
So is the top of the uh,
Yeah. That's all gone through, thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
ทุกคนคะ ตรงนั้นมีออกโทรทัศน์ด้วยนะคะ สัมภาษณ์สดนะคะ เห็นไหมเห็นไหม คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้เนาะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ Say hi. อันนั้นคือน้องเด็กเสิร์ฟนะคะทุกคน พนักงานเนาะขอบคุณค่ะ
Worst idea I've ever heard. I don't want to sit down and write a long essay about my face. I can't think of anything worse. Um, and so I put it off for about a year and a half, right? The deadline came, the deadline went. The editor was sending me these polite notes saying, you know, how's the essay coming, right? And I was just kind of ignoring them and, and you know, putting them, leaving them in my inbox. Um, and, and finally, I got started feeling so guilty.
เรามาดูเพื่อนกันนะคะ
People think I don't do it. People think I don't do any work.
<laughs> กำลังจะทำอันนี้ของมันนะคะพี่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
Tina, lovely way.
บอบาไม่
Oh no, look.
อันนั้นคือเจ้าของนะคะ เจ้าของบริษัทนะคะ ขนม นี่นะคะ ความโชคดีที่ว่าทำงานในครัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทาดา
Don't drop it on the stool.
ที่รักที่รัก I have one.
Love me.
โอ้
Love this one.
That fork must be getting now. Nice creme on that.
Jay just left the group chat.
Yeah. And my lip is swollen, face is swollen.
Quid a day off. Yeah, quid a day. Saying that though, turning up beef for being late.
You have to go in and sort that out straight away, mate. Yeah? Know what I mean?
I need you to sort out the walk-in.
อุ้ย
This was quite some years ago, but we weren't so honest. Like, all she did was change my life. Like, I saw this not dance
อืม
My husband used to run this really big drum and bass club in Bristol. He used to uh, manage Ronnie Size and um, like just book all the, you know, big drum and bass clubs. So yeah, this lovely big drum and bass.
Literally come undone about five.
ทุกคนค่ะนี่ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่เลิกงานเลยค่ะ มืดแล้วนะคะ ด้านนอกเนาะมืดแล้วเนาะ นี่ก็เป็นน้อง staff นะคะสองคนยืนคุยกันอยู่เนาะ ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ นู่นฝั่งล้างถ้วยค่ะ คนแล้วก็อันนี้อีกร้านหนึ่งนะคะร้านหนึ่งเป็นร้านของ อีกเจ้าหนึ่งนะคะทำเครปญี่ปุ่นค่ะทุกคนค่ะอร่อยมาก บีทำแล้วรอบหนึ่งเนาะแต่บีให้ดูอุปกรณ์ มีเตาเหมือนบ้านเราเลย
Oops. Hello. Um, could I have a lamb? Uh, yeah. Can we have one lamb, please? Okay. Lamb, please. Um, where's that cafe? Uh, just at the end of the cafe. Yeah. Would you like a receipt? Email it or text it? Oh, text it. So, okay. Oh seven nine six three. Yeah. Four seven six. Yeah. Nine three nine. For you. Hello.
I want the um,
The mint. I think the mint might be in.
Second.
The mint is in the lamb, isn't it?
It's in the tzatziki.
Oh.
And then the raita, but it's not in the lamb.
Oh, it's in the tzatziki. Okay, so you could have it without the tzatziki.
This one lamb.
And
Enjoy.
Okie dokie, so.
Um, it's a lamb and um, falafel.
You get, you get water down there then?
Uh, I can do water here. What would you like? Still? Okay, so, so one chip.
Yeah.
Was that no raita then in the end?
Yes, please. Oh yeah, so that's that. Uh, one more.
No raita. That's the lamb. And the falafel.